สกปรกมากเลยแย่สตอรี่ แล้วนี่หวยแม่นเหรอ
ไม่รู้ว่า
อุ้ยได้ฝักบัวนี่มาดีเลยผมจะได้ทำตกแต่งแต่ไอ้นี่ผมไม่เก็บ
เก็บดีของดีข้างหลังคนข้างหลังคน
ไม่เอาอะนอนโจร
เนี่ยข้างหลังข้างข้างมันคุณตรงนี้ตรงนี้
กูบอกว่าได้ผมไม่เก็บ
นี่ปลาเนี่ย
อ๋อเมียวะ
โคตรเยอะเลยอ่ะเอ็นชันเลยวะโคตรดีเลยอ่ะ
เป็น
เอ้ยแล้วทำผมสันสารักนี้นะมันดอกซีจริงๆว่ะทุกคนไปทำตามนะนี่รูปร่างนี่หรือเป็นเพราะ
มันไม่ดีแต่ว่าของ
enchant เปล่า
ทุกคนบอกว่าเห็นพี่เป็นแบบนี้ผม
แต่ผู้ช่วยก็ตกเรือเหมือนกันฮะ
ผู้ช่วยบอกว่า คุณดูเขาน่าจะบอกว่าคุณดูเขาไม่ทำให้ของเต็มหรอก
เฮ้ย อุ้ย ผมเจอ
โอ้ยไหนๆก็มีละ
ผีตัวแดงว่ะ
จริงก็ได้
มันวิ่งแบบแรงมากเลย เออมันแดง
อ้าวเรารู้
ตามันแสบตา โฮ้ย
ดีเลยต่อแล้ว
สองตัวเลย สามตัวเลยเหรอ
สี่ตัว
เดี๋ยวไปไปอ่ะ
สองตัวสามตัว ห้าตัวหกตัว
โอ้ยเกษตรกระทรวงเรือเต็มหมดเลย
100 ล้าน100 ล้าน
ใจเย็นพี่ ผมรู้ ทำไม
โอ้ยปลาโอ้โหโคตรหอมอ่ะโอ้โคตรหอม
ซอมบี้ อ๋อไม่ใช่ซอมบี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันดอกอะไรอ่ะ
แบบขี้
เฮ้ย
อุ้ย หอมมาก
ขนสีดำ
ใคร
เฮ้ยผู้ช่วย ผมเจออะไรไม่รู้
ใคร ใคร
น่าสนใจมาก
อะไร
มาหาดิผมของเต็มพอดีอ่ะ
เดี๋ยวไปแก
ผมมันดอกขนไก่สีดำอ่ะมันเคยมีเปล่าเนี่ยครับเนี่ย
นะ มี ไอ้ดูบ้านกระดูก
มีเหรอ ไม่ใช่กระดูกขนไก่สีดำเลย
ยัง
ผมฆ่าจากผีอ่ะ
ไหนอะ
มันสีดำ
มันอาจจะเป็นของมดก็ได้
ผม
โอ้ยผมไม่ไปไกลขนาดนั้นหรอกผมอยู่บ้านเนี่ย
มัน น่ากลัวป่ะมันกินได้ป่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทำอะไรดีนะ
เอาเสกผีป่ะ
ไอ้นี่ทำอะไรดีไม่มัน
หมดอัญเชิญมันดีกว่า อัญเชิญมาได้เปล่า วันนี้ดวงดีจริงๆ รู้สึกเหมือน ดวงกำลังมาอิ่มจังเลย
ผมเบื่อเนี่ย
คุณมาหาผมดิ มาเอาขนไก่
อุ้ยเบื่อไม่ได้เบื่อไอ้นั้น
มาขนไก่ ผมมีขนไก่ฝาก
เบื่อคุณอะ
โอ้ยมันยิงผม
<laughs>
โอ้ยมันยิงผมแล้วมันมีสองตัวเลย
สามแล้ว โอ้ยทำไมของจะเต็มบ้านเต็มเมืองเนาะ
ไม่ใช่ของผมนะ พังมาแล้วกอผม
ไม่ใช่หรอกกล่องนี่สมบัติผมนี่เต็มแล้ว
โอ้ย ก็เสียใจเลยนะของเกมเนี่ย ผม
โอ้
เสียใจจริงๆขอได้ไหม
ย โอ้ยอะไรไม่ให้
อะไรอ่ะไม่ให้ทำไมอ่ะ
เอามากินข้าว
เก็บไปได้ไหมอ่ะข้ากินพรุ่งนี้ได้เปล่ามืดแล้วอ่ะ
เออ
ในเวลาลงไปในนอนแล้ว
เออ
ยังไม่เห็นผีเลยว่ะผมฆ่าหมดแล้วเหรอ อยากเจอตัวนั้นเออนี่เจอแล้ว เฮ้ยมันถือมาเราผีอะไรวะถือมาเราได้เอ็มซีเหรอ เฮ้ยผีถือมาเรา โคตร วาดเฮ้ยพี่ถือมาเราผมงงอ่ะ เฮ้ยผีมันถือมาเราว่ะ มันทำไมอ่ะเอายังไงอ่ะ ต้องการของแรกป่ะมีคนไก่ โอ้โหจมแล้วโอ้โหจม โอ้ยพี่ขอโทษพี่เสียงเหมือนซอมบี้เลยนะ
อุ้ยกระต่อยนี่
ผู้ช่วยเขามี emerald มาแลกเปล่า
อะไร
นี่ผีมันมี emerald ด้วยอ่ะ
ทำไม
ก็มันมี emerald อ่ะมันถือ emerald เนี่ย
เลอะทำไม ทำไม
ก็มันกินได้หรือเปล่าอยากรู้จังเลย เฮ้ย
เออ อุ้ยเดี๋ยวไป
หน้ามันแดงแล้วนะ
เจ้าอะไรไหมมันแลกอะไรได้มั้ยเดี๋ยวดูดิ
มันแลกอะไรหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ลองเอาเพชร
โอ้โหกวินตาสีแดงโคตรไม่รู้ผีอะไรไม่รู้ ตามสีงั้นน่ะเฮ้ยคืนนี้ทำไมมัน ใครตีผมวะ
พระจันทร์เต็มดวง
โอ้ยเสียงมันแสบหูคนเลย
พระอาทิตย์
ไม่ตีนเองด้วย ตายเร็ว
โอ้ my god
โอ้โหโหสนุ
โอ้ my god strawberry
เออ ไปเลยขออัญเชิญ
ฝนตกแล้ว
ผมอัญเชิญสมบัติไปแล้ว
เป็นหนุ่มนะ
มันทำไมมันถึงไม่ทำอะไรเรามันต้องการกินปลาหรือเปล่า
เกินไป คุณ
เอาปลาไหม
ฆ่ามันเถอะมันไม่มีประโยชน์
เอ้ามันหายไปแล้วอ่ะคุณมาว่ามันหายไปเลยอ่ะ
ถุย
แบบสลายไปเลยอ่ะเมื่อกี้มันโดน skeleton แล้วก็
เฮ้ยมันอยู่ใต้น้ำปะ
ไม่มันตายไปแล้วอ่ะ แบบกลายเป็นผงไปเลยอ่ะ
คุณทำอะไรมันคุณทำอะไรมัน
มันโดน skeleton ยิงแล้วมันก็กลายเป็นไอน้ำไปเลยอ่ะ สีแดงไปแล้วอ่ะ